เออนั่นน่ะนั่นน่ะกินเลยกินเลย
มันคุยใครได้อยู่
อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นตัวพี่ อันนี้เป็นน้ำยาใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำ
ขายส่งขายปลีกขายวิ่งส่งทั้งวันเลย
เหรอแล้วแล้วแล้วมีลูกน้องเหรอ่ะ
มีลูกน้องครับ
อ๋อ
เราเฝ้าดูมาเกือบเดือนแล้วครับ
เหรออ๋อส่วนใหญ่ส่งที่ไหนอะ
ส่งที่ไหนส่วนใหญ่
ส่งเอา
ปกติวิธีการมันจะส่งกลางคืนครับกลางวันมันก็ตัวตำรวจ
อืม
มุมผมไม่ได้ไม่เห็น
นี่นำเข้านะหรือว่าไปรับจากไหนมา
น่าจะเป็นไปรับนะ
ฮะ
ไม่รู้แฟนรับมาจากไหน
แฟนทำหรือเราทำแฟนเหรอ
อะไรนะ แฟนท
อ๋อแฟนท
พอจับมันมันก็บอก
แฟนไม่อยู่
ำแฟนรู้ยังแฟนรู้ยัง
ำยังไม่รู้ครับ
ยังไม่ได้โทรครับยังไม่ได้โทร
อ๋อยังไม่โทร
ให้มันมาเลย
ลูกค้าสั่งมาเนี่ยทักทักที่พี่ลองทักไปดูที่เลขเครื่องไหน
เจอแล้ว
เจอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยมันแพ็คส่งก็เหมือนอะไร
สมาชิก สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน
แอปแล้วก็ไปส่ง
อ๋อเออเออแคปหน้าจอหน้าจอนั่นเดี๋ยว
ให้พ่อล่อซื้อแล้วไปโรงพยาบาลได้สองรอบ
อ๋อ
นี่อันนี้อัน
เราเข้าช่องทางไหนเข้าเข้า
เข้า
แอปแล้วก็
ไลน์ไป
แล้วก็ลูกพวกมามีลูกน้องพอ
ไม่ไอไปเวลาไอเราการตลาดเราอะประชาสัมพันธ์ช่องทางไหน
ไม่ไม่รู้
เครื่องนี้เปิดไม่ติด
คนทั่วไปเข้าถึงมันได้ไง
ส่วนใหญ่มีกับเมีย
ทางไลน์ครับ
เนี่ยจะเป็น add ไลน์ไปอย่างเงี้ยครับ แบบว่าปากต่อปากเหมือน add ร้านนี้ขายร้านนี้ขาย
อ๋อขาย
ก็จะมีสมาชิกอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน
อ๋อเป็นกลุ่มไลน์อ่ะ
กลุ่มไลน์
อ๋อเป็นกลุ่มไลน์แล้วเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้
ก็ผม
ที่สั่งที่สั่ง
ผมเข้าอยู่เนี่ยนี่
แต่
อ๋อแต่มีพีทีมงานเข้ามา
ผมใช่ครับ
อ๋อ
ผมสั่งกับ
สั่ง
ไอตัวส่ง
ไปส่ง
อืม
มีคนส่งนี่ไงครับ ก็มันก็จะ
เนี่ยมันจะอัปเดตตอนห้าโมงว่า
อัปเดต ห้าโมง
มี
แล้วก็ส่งแล้วก็
มีกลิ่นอะไรบ้าง
แต่มันส่งค่ำครับ
ส่ง
แล้วมันจะ